กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME หรือวิสาหกิจชุมชนภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริพรตันนาดี เป็นเจ้าของกิจการพรเจริญค่ะ กิจการพรเจริญตั้งณบ้านเลขที่ 115/24 บ้านมั่นคง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ผลิตและจำหน่ายสินค้าเกษตรแปรรูปประเภทขนม สภาพปัจจุบันเราเตรียมกล้วยจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เราก็เอามาปอกแช่น้ำแล้วมาทำสไลด์ทอด พอทอดเสร็จแล้วปล่อยให้น้ำมันมันแห้งก่อน แล้วค่อยมาซีลใส่ถุงรอจำหน่าย
หลังจากวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสถานประกอบการ ขั้นตอนการผลิตที่ควรปรับปรุงคือขั้นตอนสไลด์กล้วยและมัน จากสภาพปัจจุบัน เป้าหมายการผลิตกล้วยมันฉาบ 15 กิโลกรัมต่อรอบผลิต ผลิตเดือนละ 4 ครั้ง สัปดาห์ละครั้ง คิดเป็นจำนวน 600 แพ็คต่อเดือน พนักงานเตรียมและสไลด์กล้วย 3 คนใช้เวลาเฉลี่ย 2 ชั่วโมงต่อรอบการผลิต หรือประมาณ 1 วัน ขั้นตอนสไลด์ นำกล้วยสไลด์ด้วยมือครั้งละผลจนกว่ากล้วยจะหมด ซึ่งแผ่นกล้วยฉาบที่สไลด์ออกมา พบปัญหาความไม่สม่ำเสมอของแผ่นกล้วย และบางชิ้นแผ่นไม่สวยงาม ต้องคัดแยกก่อนทอด พนักงานใช้เวลาสไลด์นาน เกิดความเมื่อยล้าสะสม การทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ เป็นสาเหตุให้ต้นทุนการผลิตสูง และประสิทธิภาพการผลิตต่ำ แนวทางการปรับปรุง ด้วยนำเทคโนโลยีเกษตรแปรรูป เครื่องสไลด์กล้วยและมัน ด้วยกระบวนการสไลด์ที่ต่อเนื่องและอัตโนมัติ นำไปประยุกต์ด้วยการพัฒนาต่อยอด ปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานเครื่อง ด้วยฟุตสวิตช์ สวิตช์เท้าเหยียบ เพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพการทำงาน ช่วยให้ควบคุมเปิดปิดเครื่องได้โดยไม่ต้องใช้มือ ทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น และลดการเสียเวลาเปลี่ยนแปลงการทำงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้มือทั้งสองข้าง ช่วยทดแทนแรงงานของพนักงานและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต คาดว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่ายอดขายให้แก่สถานประกอบการไม่น้อยกว่าร้อยละ 10
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องสไลด์กล้วยแล้วก็มันนะครับโดยที่ส่วนประกอบของเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือชุดตัวเครื่องนะครับโดยที่ตัวเครื่องเราก็จะมีชุดมอเตอร์ DC อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีใบสไลด์ชุดนี้ก็ใช้ในการประกอบกับเครื่องนะครับตัวอุปกรณ์ถัดมาก็จะมี footswitch เรานะครับทำขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้การเนี่ยใช้ในการเหยียบเพื่อที่สั่งการเครื่อง นะครับสำหรับวิธีการใช้งานเราจะเริ่มจากการประกอบใบสไลด์นะครับโดยที่ใบสไลด์นะครับเราจะใส่ทางเข้าทางหน้าเครื่อง ใส่ทางหน้าเครื่องนะครับโดยที่พอเราสวมเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราหมุนนะครับให้ลงล็อกนะครับเนี่ยพอลงล็อกเสร็จนะครับเราจะทำการล็อกนะครับใบสไลด์นะครับโดยที่เราจะดันปุ่มล็อกนะครับเขียนว่าล็อกแคชเนี่ยให้ ลงด้านล่าง แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับเขียนว่า safety เนี่ยก็กดลงเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นการล็อกใบสไลด์นะครับ ถ้าทางท่านผู้การเนี่ยอยากรู้ว่าแน่นอย่างก็ลองดึงดูใบสไลด์ก็จะไม่หลุดมานะครับต่อมาก็ประกบหน้าเครื่องครับ นะครับโดยที่เราใส่ สลักตัวล่างนะครับแล้วก็ นะครับน็อตตัวบนนะครับแล้วก็ ขันแน่นให้ปิดนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทางท่านผู้การเนี่ยเสียบปลั๊กนะครับเพื่อที่จะใช้ นะครับตัวฟุตสวิตช์นะครับ พอเสียบปลั๊กเสร็จนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นเท้าผมแล้วกันนะครับเราก็จะลองกดดูสังเกตปุ่มไฟแดงขึ้นนะครับตัวเครื่องก็จะทำงาน นะครับถ้าทางผู้การอยากหยุดนะครับพยายามทำงานก็เหยียบอีกครั้งหนึ่งตัวเครื่องก็จะหยุดการทำงาน นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ